ยื่นกู้ซื้อที่ดินพร้อมปลูกบ้านให้ฟรี โนนผู้ทอง อุดรธานี พร้อมแบบบ้านสวยให้เลือก คลิปนี้ใครอยากมีที่ดินเปล่าพร้อมปลูกสร้างบ้านตามมาดูกัน ต้องบอกก่อนนะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัย สิ่งแรกที่ท่านต้องทราบคือ ธนาคารจะพิจารณานอกจากรายได้ของท่านแล้ว ธนาคารต้องคำนึงถึงตัวที่ดิน จะต้องมีทางเข้าออกและสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้ด้วย ที่ดินอยู่ในโครงการของโนนพุทธอง แยกบ้านจั่นอำเภอเมืองอุดรธานี โดยเรามีที่ดินให้ท่านเลือกถึง 4 แปลง ทั้งหมดถมแล้วมานานกว่า 2 ปี พร้อมเข้าเงื่อนไขได้ทุกสถาบันการเงิน เพียงแต่ท่านสนใจในที่ดินของเรานำเอกสารรายได้เราจะดำเนินการให้ท่าน รอบๆที่ดินแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยที่อยู่อาศัยชุมชน และหน่วยงานราชการ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมที่ดินแปลงแรกกันนะครับ ที่ดินแปลงแรกมีขนาด 127 ตารางวา เป็นแปลงมุมมีถนน 2 ด้าน ถมเรียบร้อย ในโครงการนี้ท่านสามารถเลือกได้ที่จะซื้อเป็นที่ดินเปล่า หรือท่านนำแบบบ้านที่ท่านชอบ มาให้ทางเราส่งสถาบันการเงิน ในการประเมินราคาการกู้ให้ก็ย่อมได้ ส่วนที่ดินที่ท่านกำลังชมอยู่นี้เป็นที่ดินขนาดย่อมยาวลงมาหน่อยขนาด 60 ตารางวาอยู่ในโครงการเดียวกัน ด้านหน้ามีถนนคอนกรีตอยู่ต้นๆของหมู่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมภาพมุมสูงของโครงการที่ดินเปล่าโนนผู้ทองนี้กันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน รอบๆของทำเลที่ดินเปล่าในโครงการนี้ห่างจากตัวแยกบ้านจั่นเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้น และเข้ามาจากถนนมิตรภาพขอนแก่นเพียง 1.5 กิโล ในหมู่บ้านนี้ก็เป็นที่นิยมของข้าราชการทางด้านทหาร ตำรวจ เพราะอยู่ใกล้กองบินที่ 23 ของอุดรธานี ที่ดินแปลงที่เห็นอยู่นี้เป็น 2 แปลงนะครับ มีขนาด 80 ตารางวา และ 77 ตารางวา จุดเด่นของที่ดิน 2 แปลงนี้นะครับ มีบึงน้ำอยู่ด้านหลังที่ทั้ง 2 แปลง ซึ่งเราแยกขายนะครับ จะเป็น 80 และ 77 ตารางวา หรือจะซื้อคู่กันก็ย่อมได้ โดยที่ดินทั้งสองแปลงนั้นมีถนนผ่านหน้าที่ทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านข้าง ทำให้ท่านออกแบบบ้านได้ง่ายขึ้น สรุปที่ดินในโครงการนี้เรามีบริการให้ท่านเลือกซื้อที่ดินเปล่าก็ได้ พร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้ หรือท่านจะนำแบบบ้านที่ท่านต้องการมาก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เรามีมืออาชีพไว้บริการให้ท่าน หากท่านมองหาที่ดินเปล่า พร้อมปลูกบ้านในแบบที่ชอบบนทำเลที่ใช่ พร้อมบริการยื่นสินเชื่อให้กับสถาบันการเงินกับท่าน ลองตัดสินใจเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินโครงการของเรากันนะครับ